สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เรามาพบมาเพาะกับช่องมาลีพาชิมนะคะวันนี้มาลีพาชิมพามากินนี่ แกงหน่อไม้นะนะคะ นี่เป็นแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมู ใส่หอยแมลงภู่อีกคือเก่ามีผักกินกับมีผักมะระนะจ๊ะ นี่จะบักเขือ บักแตงมีบักอันนี้พร้อมดิบักกระเจี๊ยบนะคะ ไม่ต้องพูดมากนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงวันนี้เรามากินกันเลยดีกว่านะคะ มา ชิม โอ้ยเป็นตาแซ่บใส่ผักขาพร้อมเด้ชิมกันคำหนึ่งอืมได้อยู่จ้ะได้อยู่นี่จ้ะทุกทุกคน นี่หอยแมลงภู่ด้วยนะ นี่นะคะ หอยแมลงภู่กับทุกๆคน มังมาละจะบอกว่าบ่ขมเลยกับบ่แม่นขมอยู่นิดนึง <laughs> เลยหาว่าตัวขมนิดหน่อยนะคะทุกๆคนซื้อเพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดเองหรอกจ้ะไม่มีเวลานี่จ้ะทุกๆคน บึ้มอืมกระเจี๊ยบสดนะคะแต่หอยแมลงภู่ไทยแลนด์เหมือนเดิมทุกๆคนได้อะไรกินแรงกันครับวันนี้ส่วนมาลีได้อันนี้ค่ะแกงหน่อไม้นัวๆหอยแมงภู่ไทยแลนด์ตัวใหญ่ๆเปรี้ยงๆค่ะเพิ่นบริษัทให้ดอกหอยแมงภู่ซื้อแกงเพิ่นมาอุ่นแล้วมาใส่เอาเองเพราะว่าซื้อหอยแมงภู่มาต่างหากผักขาอร่อยนะคะทุกๆคน กินยามใดก็แซ่บแกงหน่อไม้ ซดน้ำก่อน อุ่นมันโดนหลายน้ำมันละสิเบิด คลุกคลิกคลุกคลิก อืม กินแตงก่อน แซ่บ ก็โนโอเค นี่จากคำเดียวบึ้มนะคะ บึ้ม นี่ค่ะ อืม อืม อืมอืม เขาเหี่ย กินผู้เดียวก็เป็นอย่าง อืม ใส่ชะอม บ้านเฮาเอิ้นผักขา อืม อืม แซ่บไปเลย ไม่เอาวะ อืมกระดูกหมูด้วยนะคะ แห้งก่อนนะ อืม คนไทยอาจจะบอกเข้าใจคำว่าแห้งแทะค่ะทุกๆคน คำเขาจับเป๊ะ อืม แกงหน่อไม้สดบ้านเฮา บ่มีเวลาจะทำเองซื้อเพิ่นเอา แต่ก็แซ่บคือเก่า มาอุ่น ไปจากคนทุกคน บึ้ม อืมเจ็บ กินผู้เดียวจ้ะ ดูผู้เดียวกินผู้เดียว แต่ก็แซ่บคือเก่า หอยแมงภู่ตัวใหญ่อ้วน สามตัว สวดถาดเบิร์ดอีกแล้ว ความสุขของเราคือการกินนะคะทุกๆคน อ้วนช่างมัน ฮะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เบิดจ้ะเบิด โอ้ย เผ็ด แสบพร้อม อืม ดื่มเข้าปากซะเนาะ อื้อ คำใหญ่หลาย เหลือสองตำ อืม กระดูกหมู กระดูกหมูก็มาต้มใส่เองคือกัน กระดูกหมูมีหอยแมงภู่มาต้มใส่เอง แซ่บมากอะไรคนลงไป นอกจากงอให้ไป อยากนำแม่นบ่ เฮ็ดกินบังเด้อ วันหยุดวันหยังก็สิเฮ็ดอยู่สิ เดี๋ยวมื้อหลังก่อนสิเฮ็ด แล้วหลาย เต็มหม้อไปเลย อันนี้บ่มีเวลาเฮ็ดเลิกงานมา ซื้อเอา อืม แซ่บหลาย น้ำกุกกิกกุกกิก แทบสิบ่มีน้ำให้ซดเลยแหละ อืม หั่นหั่น อร่อยค่ะบอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก อืม อืม มันกับการแฮนด์โนจะแซ่บก็แซ่บ อืม อืมเบิดจ้ะ ส่วนน้ำก่อนคำสุดท้าย อืม อร่อยจ้ะ อืม เบิดแล้วเบิดแกงตับเลยมื้อนี้บ่มีอิหยังเหลือหรอ แซ่บหลาย มื้อนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้ มาลีขออำลาพาจากนะจ๊ะ นะจ๊ะ มื้ออื่นเฮามาเบิ่งกันว่ามาลีสิพาทุกๆคนมากินอิหยังอ่าทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งนะคะติดตามช่องมาลีพาชิมเป็นกำลังแรงใจให้มาลีนำมื้อนี้มาลีขออำลาพาจากนะจ๊ะ บ๊ายบายกริ๊งกริ๊งกริ๊ง